สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เอ ไชยา อาลัยแด่วิว ชัชวาล น้องชาย สุดเศร้าเปิดแชทกับแมงปอชลธิชา เหล่าพี่น้องนักร้องดังต่างสุดเศร้า เอ ไชยา อาลัยแด่วิว ชัชวาล น้องชายที่น่ารักสุดเศร้าเปิดแชทคำพูดสุดท้ายกับแมงปอชลธิชาเพื่อนสนิท พี่น้องนักร้องในวงการต่างโพสต์อาลัยถึง วิว ชัชวาล อาสยาม สุดเศร้ากันอย่างต่อเนื่อง หลังทราบข่าวการเสียชีวิต โดยเอ ไชยามิตรชัย ก็โพสต์ภาพวิว ชัชวาล พร้อมแคปชั่นสุดอาลัย ถึงน้องว่า RIP วิว ชัชวาล อาสยาม แด่วิวน้องชายที่น่ารัก ขอให้บุญกุศลความดีความกตัญญู ที่น้องทำหนุนนำให้น้อง เดินทางสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องวิวด้วยนะครับ ด้านแมงปอชลธิชาก็โพสต์สุดเศร้าถึง วิว ชัชวาลเพื่อนรักว่า วันนี้แกหมดเวรหมดกรรมแล้วนะวิว ทุกครั้งที่แกทักหาฉันไม่ว่าจะร้องเพลงให้ฟัง เล่าเรื่องตลก หรือร้องไห้กับฉัน ฉันขอบคุณจากใจที่แกนึกถึงฉัน ทุกครั้งที่เจอกันแกก็มีแต่ทำให้ฉันหัวเราะเสมอ คำพูดประโยคหนึ่งที่แกเคยพูดกับฉัน คือ ใครหน้าไหน ก็ห้ามมาแตะเพื่อนปอของกู กูรักมาก ฉันยังจำได้ ไม่เคยลืม สู่สุคตินะเพื่อน ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้แกใช้ชีวิตให้มีความสุขกว่านี้ และรักตัวเองให้มากกว่านี้นะ พร้อมทั้งยังได้เปิดแชทที่คุยกับวิว ชัชวาล ยังฝากคำพูดถึงวิวให้ดูแลตัวเองรักตัวเองมากๆด้วย ซึ่งวิว ชัชวาลก็ได้รับปากว่า ครับผม ด้วย ท่ามกลางคอมเมนต์ ร่วมแสดงความเสียใจจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ